พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
นี่แหละขอเจริญพรญาติพี่น้อง ถ้าคนไหนไม่มีนิสัย จะบวชเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าก็ไม่เอาไหน นี่แหละมันยากที่สุดยากเหลือจะพรรณนา ผู้ที่มีกระตือรือร้นและสนใจหายาก หาด้วยความลำบากมากร้อยละ 1ก็ไม่ค่อยจะมีแล้ว บอกว่าสวดพุทธคุณนะแก่แล้วอายุมากแล้วยังไม่รู้ว่าพุทธคุณนี่คืออะไร พระธรรมคุณก็ไม่รู้ พระสังฆคุณก็ไม่รู้ด้วย เลยไม่ทราบไม่เข้าใจ คนที่มีปัจจัยดี มีนิสัยมาแต่ชาติก่อนจะสนใจ ถาม สนใจแสวงหาความดีใส่ตน ตลอดรายการ คนที่ไร้ค่าขาดราคาคน ไม่มีความสนใจ แต่ประการใด ถึงจะบวชเป็นพระภิกษุก็บวชอย่างนั้นยิ่งนานเท่าไรก็ขาดทุนมากเท่านั้น
สนับสนุนโดยน้ำปลาสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง